ครับพี่น้องสวัสดีครับ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องที่เราจะต้องกลับไปทำงานเนาะ อนุนน้ำโขงก็ต้องไปทำงานแล้วพี่น้องตอนนี้ก็18 นาฬิกาโดยประมาณครับผม คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะครับพี่น้องเนาะของมือนี้นะครับคลิปสุดท้ายของมือนี้นะครับอนุนน้ำโขงก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่มาชมความสวยงามกับทะเลเนาะครับกับอนุนน้ำโขง พาพี่น้องมาเที่ยวเนาะครับพี่น้องมาพี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งทะเลสวยงาม ของทะเลไทยนะครับผม ที่หาดน้ำรินนะพี่น้องเด้อหาดน้ำรินอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ ในเขตนี้ก็มีหาดพะลานะครับ พี่น้องอยู่ตำบลพะลาเนาะครับ หาดพะยุนก็อยู่บ้านพะยุนนะครับ หาดน้ำรินก็อยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ อยู่หาดน้ำรินนะครับ ผม ถ้าพี่น้องก็สนใจหาดใดก็สามารถไปเที่ยวได้ครับ ผมสามารถมาเที่ยวได้เนาะ ที่ทุกๆหาดก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปครับพี่น้องอนุนวังโขงไปสัมผัสมาแล้วทั้ง3หาดแล้วเนาะครับทั้ง3หาดแล้วเนาะครับก็ไปถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะทุกๆหาดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเข้าไปชมให้นะครับ คลิป บ่ว่าจะเป็นหาดพะลาหาดพะยูนเนาะแล้วก็หาดน้ำรินพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้ออนุนน้ำโขงนะครับ ช่องจริงๆของอนุนน้ำโขงนี่คือ อนุนลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับพี่น้องเนาะ อานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับผมพิมพ์เข้าไปได้เลยครับพี่น้องก็จะได้ไปชม จะได้เห็นคลิปหลายๆคลิปเนาะครับเนาะที่อนุนน้ำโขงทำไปเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับน้องหมาเดียสติกสตานะครับเนาะคนใหญ่บ้านเนาะครับขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะไปเบิ่งความสวยงามเราก็คลิปนี่ก็สิพาพี่น้องเขาเบิ่งความสวยงามเราก็พาพี่น้องเขากลับเนาะ นะครับพี่น้อง ก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้วก็จะเปิดไฟแล้วนะครับค่ำแล้วแต่ว่าที่มันสว่างอยู่นี่ก็คือ เป็น แสงจากทะเลนะครับ พี่น้องแสงจากทะเลครับผม ไปเฮาย่างนะครับ ย่างกลับบ้าน ย่างไปขึ้นรถเราก็ไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาที่จะต้องไปทำงานแล้วครับ อันนี้รถเขาเจ้าเอาเรือมาเนาะเขาเจ้าเอาเรือมาเขาเจ้าลงไปหาป่านะครับเนาะเนี่ยเรือเขาเจ้าก็ เอารถมาจอดไว้นี่เรือมาเขาเจ้าก็สิเข็นขึ้นมานี่นะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมที่มาให้กำลังใจอนุน้ำโขง นะครับอนุน้ำโขงก็จะบ่ลืมพระคุณ <laughs> ขอให้พี่น้องทุกคน มีความสุขความเจริญครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนได้พี่น้องเด้อรวยมือรวยเว้นสวยวันสวยขึ้นเด้อรอวันรอขึ้นครับผม ขอบคุณครับสุขุสุขคนครับผมไป ครับผมกลับแล้วครับกลับแล้ว เบิ่งอิ่มและล่ะเนาะอิ่มและล่ะแม่นบ่ ไปครับพี่น้องเข้ากลับ ครับผมไปทำงานนะครับ หลังจากถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วเนาะ3คลิปยาวๆพี่น้อง3คลิปยาวๆ คลิปช็อตน้ำพี่น้องก็เลือกเบิ่งเอาเด้อเลือกเบิ่งเอา นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่มสนพี่น้อง นะครับร่มสนใหญ่ต้นสนใหญ่พี่น้อง สามารถมาพักผ่อนได้ครับยามแดดร้อนๆกับบ่ร้อนพี่น้องเพราะว่ามัน มีร่มสนเนาะมันมีร่มของมันมีร่มเงา ให้เฮาได้พักให้เฮาได้ พักอาศัยเนาะความสวยงามครับผม ค่ำแล้วพี่น้องครับนะ มืดแล้วเขาเจ้าเปิดไฟแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็ เนี่ยเป็นป่าสนทั้งนั้นที่พี่น้องเป็นป่าสนทั้งนั้นเลยเนาะ นะครับ ป่าสนทั้งนั้นเนาะครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดป้ายไว้นะครับเฮ็ดป้ายไว้ ห้ามเปิดเพลงเสียงดังนะครับเขาเจ้าเฮ็ดป้ายไว้เนาะเพื่อมันสิบ่ได้รบกวน คนอื่นเขาเนาะที่เขาเจ้ามาเที่ยวเขาเจ้าก็เพื่อสิมาเบิ่ง มาเห็นความสงบเนาะ นะครับผม ครับพี่น้องสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ คลิปนี้ ก็คงสิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนุ่งโคงสิพาพี่น้องเขากลับแล้วเนาะ พาพี่น้องเขาไปทำงานแล้วนะครับขอให้พี่น้องสุขุสุขคนที่มารับชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อคนเฮาทุกคนเฮาอยู่ในโลกใบนี้ได้ก็ย้อน ร่างกายนี้นะครับถ้าร่างกายนี้เป็นอิหยังไปบ่หายใจเฮาก็บ่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในโลกนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นให้ดูแลร่างกายนี้ให้ดีนะครับดูแลร่างกายนี้ดีแล้วเฮาจังสิได้ดูแลคนข้างเคียงต่อๆไปเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาให้ความฮักความเมตตาน้องๆผมครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ